อ่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เฮากะสิมาแกะกล่องเนาะ
แกะกล่องของฝาก
ได้รับเครื่องได้รับฝากจากของขวัญจากเอื้อยขวัญทางฝั่งไทยเด้อ
เอื้อยขวัญจากประเทศไทยเนาะขอขอบใจเอื้อยขวัญหลายๆเด้อ
ใจเด้อ
ได้รับเครื่องแล้วเนาะ
เหี่ยวแตกบ่จ๊ะ
พวม <laughs> ระวังแตกพวมไปเอามากำลังฮอดเรือนเดี๋ยวนี้เนาะก็เลยสิมา ทำการเปิดกล่องเลยเนาะ
เปิดดู
เปิดเบิ่งว่าสิมีหยังอยู่ใน สบายดีแม่
สบายดี
<laughs>
ทุกคนเด้อสบายดีสบายดี
ของ
สบายดีเนี่ยสาวน้อย
สบายดีเด้น้องหมู
น้องหมู เลือกซื้อนี่เลยบ่จ๊ะ
หน้า หน้าแตกเบิดเนาะหนาว
หนาวแห้ง
อากาศหนาว
<laughs> อากาศหนาว
บ่สบายแน่พี่น้องเอ้ยหนาวหนาว
สบายดีเด้อสบายดี
สบายดีลูก
อะไร สบายดี
โอ้จะติดแน่น
เออดี
น้องเกมไปไส
ดีใจแฮะยิ้มเด้
เย็นอยู่บ่
เออเฮาก็สิมาเปิดเนาะ
เพิ่นสิได้เครื่อง เออเอาเอามาในบักเกมหัน
เครื่องอันยังถ่ายนั้นอยู่ ไอ้อยู่ เครื่องอันนั้นเป็นถ่ายวันศุกร์นั่น
เออยังอีก ยังมีอีกล็อตหนึ่งเกิดควันมา
เอาไว้ขวัญบ่
<laughs> ยังมีอีกเออของเราอีกคือเก่า
อ่ะน้องเกมมาเนี่ย
แกะบ่ได้
ขอมกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
มาหับเครื่อง
เก็บบ่อยู่
นั่นเด้น้องเกมแต่ว่า
นี่ก็สิเป็นอิหยังก็
จักแล้วบ่ทันได้เบิ่งอุ้ย
แนวกินแนวกิน
กันเยอะไปเบิ่งเครื่องน้ำเขา
มันบ่ได้ จ้ะเอ้าปากกูเปื้อนแท้
หัวกินบักโสม
มาแล้วน้องเกม
สบายดีเด้อดูสบายดี
สบายดีเนี่ยลูกไว้ไว้
สบายดีเด้อ
สบายดีไหม
สบายดีเนี่ยลูกไว้ไว้
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะสบายดีเนี่ยลูกสบายดีนี่นี่สบายดีนี่นี่
<laughs>
ใจหวานเหรอเดี๋ยวมีตัดมาตัดก่อน
ฮะฮะ
มูม่วนบ่ ม่วนบ่
เพิ่นเพิ่นได้ไปเอาของมือเพิ่นกวน
อ่ะพอเนี่ยลูกพอเนี่ยพอเนี่ย
เอาหนึ่งสองสามเบิ่งเบิ่ง
มา มาตัดมาตัด
โอ้ ดีดีลูกนี่
ตัดจ้ะ
เอาไปดิ
มันเพมันเพมันเพ
<laughs>
ดีมันเพ
ของขวัญจากเอื้อยเนาะจากฝั่งไทย
อ่ะพอเนี่ยลูกพอเนี่ยลูกพอเนี่ยอ่ะน้อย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 เนี่ยลูก
เราฝากมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเออยี่สิบแปดพุ่นน่ะฮอด ฮอดช่องเม็กวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ แต่เราก็บ่ฮู้ว่ามันฮอดปากเซมื้อใดก็บ่ได้โทรถามเนาะหากะโทรไปว่านี่เขาก็ว่าฮอดลนแล้วว่าซั่น
นี่
ก็มาลุ้นกันเลยเนาะ
นี่อย่างนี้
อิหยังได้ของขวัญ
โอ
เดี๋ยวอีหยัง้ดิ
อันนี้
เออนี่แหละเราบอกว่าเป็นแนวกิน
เออเป็นแนวกิน
แล้วสิ่งของนิดหน่อยมาจาก
เอามาลิ้นเลย
<laughs>
ของผู้ใหญ่
ของผู้ใหญ่โอ้
เออ
เป็นหมูยองบ่จ้านี่นะ
เพราะว่าเออเราอยาก
เออ
แม่นอีนี่เด้หมูยอง
ของผู้นี่มากเฮ็ดน้ำเนี้ย
อันนี้อีหยัง
อันนี้เด้ฮะคือเคี้ยวกินหั่นเด้
อิหยังตัวนี้
บังไฟ
มันเป็นอันน่ะ
อีหยังนี่เนี่ย
มันเป็นอาอาหาร
มันกระสมมาเล่นนิ้นตัว
อาหารของคนรุ่นใหม่
อืมเป็นน้ำยำเราว่าเออเราบอกอยู่
น้ำยำบ่
โอ้ยสิเคาะนะท่านนะท่าอันนี้เคาะนะ
น้ำยำ
สิเอาบ่ลูก
ป้อนบ่
อ่ะพอแน่ลูกพอแน่อืมพอเอ้ยพอแน่ลูกพอแน่
ป้อนบ่
น้ำยำบ่
น้ำยำ
อันยะมันได้แน่
น้ำเนี้ย
แม่นเราเฮ็ดเราบ่ต้องได้ยำอีกบ่
บ่เคยเห็นจักเถื่อเนาะ
อ่า
อันยะทางคำมันต่างของเฮาเอ้ย
เออ
เอ้ามันคือ
โอ
แม่นบ่นี่
้
น้ำยำน้ำยำ
อ่า
คือการเบิ้ลเนี่ยตัวนั้นเนี่ยตัวกองใหญ่ๆหมูยอง
อืมอยากเหลื่อมๆอยากเหลื่อมๆ โอ้โอ้แสง
เออจะยับไปได้เถอะละแต่
คือกัน อีโทน
เบิ่ง
โทษโทษเออยับออกไปได้เลย
ยับมีอีโทน แล้วเดี๋ยวบอกอีบ้งหาจะจังมา
ได้แล้วบ่ได้แล้ว
เป็นน้ำยำเนาะ
เด้หมูหยองของเด็กน้อย
เออหมูยองตัวนี้
น้ำยำอิหยังนะ
เอ้ผู้ดี หมูหยองบ่หรือไก่หยอง
หมูหั่นแหละส่วนได้
โอ้เป็นน้ำยำ
อยู่พุ่นได้กินไก่หยอง
ให้มาลองเฮ็ดเบิ่งอันนั้นตำแบบใส่กับตำกับอิหยังหั้นนี่แหม
ว้ายจะไม่นะ
ใส่ตำบ่
โอ้
ตำเออ
ใส่ตับ
เอามา
แบบมันสิคล้ายๆแล้วว่าแบบเราบอกว่าแทนปลาร้าปลาแดกก็ได้ปลาร้า
แม่นบ่
เล่น
อ่า
เออแม่น
ไปเลยไปละ
มันเป็นเป็นเครื่องดองเนาะ
ปลาร้า
เออเป็นแบบ
แม่นนะ
มันเป็นของดองแบบตำหมูหุ่งค่ะเนาะ
เออ
หมูยองพี่น้องหมูยองหรือไก่หยอง
อ่า
ผู้ดียำให้น้องเกมกับอัน น้องหมูกิน
มันถูกแสงมันบ่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
อ่ะ อันนี้ก็
ได้หลายแท้
เป็นอิหยังวะ
หมูหยอง
หมูหยอง
หมูหยองบ่
โอ้ได้ได้เอฟดีเด้อ
ได้หลายแอบดิเนี่ย
โอ้หลายแอบเด้อนี่
โอ้
กินเบิดบ่ดี
<laughs> ตัวไหนอิหยังวะมันคืออันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
โอ้นี่หมูหยองหมูหยอง
มันคืออีหยัง
โอ้สามเฮ้ย
มัน มันคือบ่เขียนบอก
<laughs> นี่สามแอบ โอ้ขอบใจเอื้อยได้ๆเด้
ใจขอบมุกขอบใจได้ๆเด้อ
อ
อันนี้สิเอามาลองเฮ็ดกินบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นบ่เคยกินก็สิได้กินแหละ
<laughs> บ่เคยกินจักเทื่อได้เนี่ย
เออ
อันนี้มันเป็นหยังดีเอาอีก
มาให้ลองไปใส่ตำมั่วตำทะเลตำอิหยังเบิ่ง
แม่นบ่ คือปลาแดกเนาะ
ตำส้มตำหยังนี่ล่ะ
อืม ว้าวอีกครั้ง
น้ำยำ บั้งไฟล้านกุบ <laughs>
เพิ่นบ่เขียนบอกเนาะเพิ่นเขียนเป็นเป็นแบรนด์ของมันบ่
เอาหน่อยได้ลูก
แบรนด์แบรนด์ของของห้างได้นี่บ่
แม่นคือสิแม่นร้านเดียวกัน
เออคือสิแม่นร้านเดียวกันเนาะ หมูหมูย่องแบบนี้เราก็บ่เคยกิน
บ่เคยกิน
เคยกินแต่มันมุนๆเนาะเหลืองๆหั้นแหละโดดแนวนี้จักบ่เคยกินจักเทื่อ
แม่น คือสิแพงเว้ย
แต่ก็สิลองชิมเบิ่งเลยไขเลยกล่องหนึ่ง
ลองเบิ่งลองเปิด
เสียดาย
เปิดซีมเปิดซีม
เปิดชิม
บ่อยากกินนะพี่น้องงามหลาย
<laughs>
เปิดซีมเปิดซีม
เปิดชิมเลย
ซีมก่อน บ่เคยบ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนี้บ่เคยได้กินจักเทื่อโอ้
บ่เคยกิน
เคยได้กินของอันนั้นบ่
โอ้ ดีมึงแหม
เบิ่ง
บ่เคยบ่ได้เคยได้กินของ
ซีมซีม
โอ้
แซ่บ
เป็นหยังบ่
มันเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งคือป่าเนาะ
ไก่ไก่หยองนะ
ไก่หยองบ่
ไม่แซ่บเด้อ
บ่เคยกินไก่หยอง
นิ่งนิ่งเข้าเหาะ
อ๋อยังค่ะอยู่
เลยบ่แซ่บ
เขายังถ่ายอยู่
เอา
เป็นจั่งใด
แซ่บเนาะไก่หยองบ่
บ่แม่นคือคือบ่แม่นคือหมูยองบ่
เอาซีมผู้เล็กผู้น้อยสู้แซ่บแซ่บ
ไก่ไก่เราเคยกินไก่
ไก่บ่
เอา
มันหมู
จักไก่จักหมูบ่รู้
ไก่
ไก่ไก่
ไก่บ่
เนี่ยไก่แซ่บ
โอ้นี่ตอนใหญ่โอ้ซีมใหญ่เด้อแซ่บกินแต่ติดใจ
เอาไป
<laughs> ซิมเบิ่งแหม
ซีมเด้อบ่เคยกินจักเกลือยิบน้อยหนึ่งคือบ่รู้อ่ะบัดนี้กินตอนใหญ่
แซ่บแซ่บ
ไม่
กินตอนใหญ่เค็มบ่จัก
อืม
ไม่ป้อนเด็กน้อย
โอ้แซ่บเด้อ
ยำใส่กับเด็กน้อย
ต้มใส่ข้าวเนาะคือสิแซ่บ
แซ่บบ่ ต้มถ้าต้มแล้วก็โหยทางหน้า
อืมหน่วยทางหา
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บอืมขอบใจเด้อบ่เคยได้กินจักเทื่อ
อื มขอบมุกขอบใจหลายๆ
ขอบใจเด้อ
กูขอบใจหลาย
ขอบใจหลายบ่เคยกินอันนี้ก็สิลองมาเฮ็ดกินแหละเอื้อย
อันนี้ก็แม่นน้ำยำนะบอกว่า
บ่เคยกินอีกค่ะก็เคยเห็น
อันนี้อันเดียวกันบ่
อันเดียวกันที่
อาจจะเป็นอันเดียวกันเนาะ
สีคือกัน
สีคือกัน
อันเดียวกันที่ไหมเป็นตุกคือกัน
เป็นแบบเป็นแบรนด์เขาเจ้าเฮ็ดมาโลดเนาะ
น้ำน้ำน้ำปลาร้าใส่เผ็ดป่ะจ๊ะ
เราบอกว่าแทนปลาร้าได้
อืม
แต่ก็ต้องใส่ปลาร้านำเวลาอันนี้
แม่นบ่
อืม ใส่น้อยหนึ่ง
เฮาก็บ่มันเฮาสิเฮ็ดเฮาก็ลองมาชิมเบิ่งเป็นรสชาติแบบใดเนาะ
เออ ลองมามารัดแปลงมารัดอันใส่ ของเราเบิ่ง
ได้เมนูใหม่จักสิเฮ็ดหยังกิน
ได้เมนูใหม่ <laughs>
เนี่ย
ขอบมุกขอบใจหลายๆอีกเทื่อหนึ่งเด้
ขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเด้
อ
อขอบใจเอื้อยขวัญหลายๆ
<laughs>
ไปซื้อปึ้งบ่
ฮะ
อันนี้เฮ็ดจั่งใดกิน หาไก่นี่แซ่บ
ใส่ ใส่ตำปูใส่ตำอิหยังก็ได้
เฮาบ่กินดิบ
ฮะ
เฮาบ่กินดิบ
เราก็
ลองสุกเนาะ
ตำอันนี้เดะตำลูกชิ้นตำอิหยังนี่ตำข้าวโปกข้าวปุ้น
กินใหม่แซ่บ
เอียงเลย
อุ้ยเอาไว้
ฮะซิมเบิ่งสุขสันต์
แม่นบ่
เอียงเลย
ไก่หยอง
ไก่หยอง
ไก่ยอง
เอาซิมซิม นี่ก็น้องชายเนาะ
จอยแซ่บเลย
แซ่บบ่
กินกับข้าว
พาไปกินกับข้าว
หาเคยกินครั้งทำอิฐของชีวิต
<laughs> ขังกะมีดเขาสิ
เป็นเนื้อไก่
ก็สิแม่นบ่แม่นหมูหยองเนาะแต่ว่าเป็นเนื้อไก่เนาะ
แซ่บ
เออ แซ่บๆเอาหยิบ
อ่ะยิบยิบยิบ
<laughs> เปลี่ยนกันหยิบเปลี่ยนกันหยิบ
เอียงเลย
สามกล่องหลาย
เราก็ได้ มาเราได้ไก่หยองบ่
อู้ซาลาเปา
อืม
เอามาโทษ
<laughs> บ่เอิ้นหมูหยอง
ไก่หยองได้สามกล่อง
จัก อืมได้สามกล่องแล้วก็น้ำ
ปลาร้าซี
น้ำยำเราบอกว่าเป็นน้ำยำ
น้ำยำ
แต่เราสิเอิ้นมันสิแม่น
ยำยำทะเลเนาะ
สิเอิ้นว่าน้ำปลาร้าคันปลาร้าก็บ่แม่นเนาะปลาร้าก็บ่แม่น แต่มันใส่กับพวกอันนั้นส้ม
บ่เคยกิน
ตำตำบักหุ่งก็ได้ เราบอกว่าตำบักหุ่งตำอิหยังก็ได้
ลองเบิ่งมื้อหน้า
อืมก็สิไปลองเบิ่งเนาะ
อืม
โอ้ย พวกมาฮอดมาถึงก็มาเปิดกล่องเลย
ว่ามาไม่เมื่อยได้สิก็มีแฮงนะบ่เมื่อยละเซาเมื่อย
อืม <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะนะ
คือกันเบิด
ก็ยังอีกยังมีอีกล็อตหนึ่งเอื้อยเราบอกว่ายังอีกอยู่กำลังเครื่องกำลังมาฮอดมื้อนี้พอดีว่าซั่นกำลังฮอดช่องเม็กพอดีก็ บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิฮอดปากเซก็บ่เกินมื้ออื่นดอกเนาะ ก็สิได้ไปเอาอีกล่ะคือเก่า จักสิแม่นหยังแหละ ก็ รอท่าลุ้นติดตามอีกนำกันเนาะ
ได้ของกินพอละ
<laughs> ได้ของกินพอละ อีแม่กับเอื้อยก็ พวมเลือกเครื่องมาแต่เอาเครื่อง
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ซื้อเครื่องมาขายเอื้อยนะซื้อเครื่องมาขาย
เครื่องมะพร้าว
ตัวนั้น
สั่งมาแต่เวียงจันทน์สั่งเครื่องออนไลน์เนาะเขาฝากมาแต่เวียงก็พอดีไปเอามื้อนี้เลย
นี่ถือมาอีกเค้กตัวนะจากได้หน่อยเค้ก
ไปเอามันนำกันหมดเดี๋ยววะ
<laughs> ไหนเค้กมาอีก
ถ้าเปิดเค้ก
โอ้ย
อ่ะ
เกม
อ่ะในดุอ่ะน้อยในดุน้อยใน
นายในดูไว้
น้อยน้อยในดุไว้
เด้อนางเด้อไว้
แล้วนั่งเดินในดุอ่ะน้อยนั่งเดินในไว้ พูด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 
นี่บ่ตัวเจ้าสั่ง
พูดเนี่ยเนี่ยบ่เสือ
ดีมาเบิ่ง
<laughs>
เอาของหมดเจ้า
นี่เด็กๆน้อยๆได้อยู่เฮือน สวัสดีเฒ่าแขว
แม่สบาย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยมันเกาะ
เมื่อเนี่ยมาเบิ่งกล่องเนี่ยเบิ่งตลอด
สวัสดีแม่พี่น้องเฮ็ดได้ดีไปยังยอดชอบกัน
จิ้มแบบนั้น
นี่เนาะทุกคนเนาะ ก็อีกเทื่อนึงเนาะขอขอบใจเอื้อยขวัญได้เด้อเนาะ ขอขอบใจให้อยู่ดีมีแห้งคำคูณนำด้วยเด้อเอื้อยเด้อนี่ก็เป็นของขวัญจากเอื้อยเนาะเราฝากมาให้ ก็มี บอกว่าเป็นเป็นหมูหมูหยอง
ไก่หยอง
จักหมูจักไก่เนาะ
ไก่ไก่เนื้อไก่
เออไก่ไก่ไก่หยองแล้วก็ น้ำยำเนาะ เพราะว่าพอดีเราก็เห็นว่าแม่น้องเกมมัน มักเฮ็ดเมนูอาหารเนี่ยเนาะก็เลยเราก็ ส่ง น้ำยำมาให้เพื่อจะมีเมนูแปลกๆไว้ให้เฮ็ดเราก็สิมาลองเฮ็ดใส่กับ บ่ว่าจะเป็นตำทะเลตำรวมมิตรตำตีนไก่บ่หรือว่าตำมั่วตำตำบ้านข้อยนั่นล่ะสิมาลองดัดใส่กันเบิ่งว่ามันสิรสชาติ สิแตกต่างกันหรือบ่เนาะแล้วก็สิมาลองเบิ่ง ก็ เฮาก็สิ ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันอยู่พุ่นแหละงานวันเกิดลูกบ่าวรอนมื้อนี้เนาะเฮาก็สิไปงานวันเกิดลูกบ่าวรอนพอดีซื้อเค้กไปให้น้องน้ำขิงเนาะมาแต่เซพอดี
อยู่ไสเค้กถิ่มแล้ว
เค้กบ่ เค้กจักอยู่ไสครับ
พูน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 อยู่
เออ
เอาบ่
เฮาก็สิ ไปพ้อกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงส่ำนี้เด้อเนาะขอขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า
ขอขอบใจสีบายดี
สบายด